อ่าสวัสดี ผู้ชมหนึ่งท่านนะครับผม สวัสดีที่เข้ามารับชมนะ เรามาดูปีกล้วยกันนะทุกคนนะ โอ้ว้าวพระเจ้าดูนี่สิ ปีกล้วยนะครับผมนี่คือปีกล้วยหอมนะทุกคนที่มันกลายพันธุ์เป็นปีกล้วยขนาดเล็กแล้วนะทุกคน หลังจากที่พวกมัน เติบโตขึ้นมาได้ ระยะหนึ่งนะทุกคน เราก็ได้ทำการตัดต้นของพวกมัน <coughs> พวกมันออกนะทุกคนนะ ทำให้พวกมันแทงยอดขึ้นมาใหม่นะทุกคนเห็นไหม แทงยอดขึ้นมาใหม่มันก็เลย กลายพันธุ์ กลายพันธุ์เป็นแบบนี้นะทุกคนนะนี่ โอ้ว้าว มันจะติดหมากติดผลไหมเนี่ย สวัสดีผู้ชมสามท่านนะทุกคนนะ สวัสดีที่เข้ามารับชมนะทุกคนนะ มาดูปีกล้วยด้วยกันนะทุกคนเนี่ยเคยเห็นไหมปีกล้วย เอ่อที่มันมีขนาดเล็กมากๆนี่ทุกคนเห็นไหมเนี่ย นี่ เท่าสองนิ้วเองนะทุกคนนี่ เล็กมากๆเลยนะทุกคน สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมนะทุกคนเคยเห็นปีกล้วยแบบนี้ไหมทุกคนนี่มันเล็กมากๆเลยนะ นี่คือปีกล้วยหอมนะทุกคนที่มันที่มันมีขนาดเล็กมากๆเลยนะทุกคนนะนี่เห็นไหม โอ้ว้าวพระเจ้า ตอนแรกผมก็นึกว่ามันเป็น เอ๊ะทำไมกล้วยมันเป็นแบบนี้ผมสงสัยนะทุกคนทีนี้ผมก็เลยมาเดินมาดู เอ๊ะที่ไหนได้มันออกปีในลักษณะนี้นะทุกคนนะนี่เห็นไหมมันออกปีในลักษณะนี้มันออกปีแบบว่า เล็กมากๆเลยเห็นไหมเท่าสองนิ้วเองนะทุกคน สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมนะนี่เห็นไหม เคยเห็นปีกล้วยแบบนี้ไหมทุกคนเห็นไหม มันเล็กมากๆเลยนะ มันไม่ใช่ต้นกล้วยที่ว่าเป็นต้นกล้วยเตี้ยนะทุกคนมันเป็นกล้วยธรรมดานะทุกคนแต่มันกลายพันธุ์แล้วนะทุกคนเนี่ยเห็นไหม มันกลายพันธุ์กลายเป็นกล้วยเอ่อ เอ่ออธิบายยังไงล่ะ กล้วยเอาเอาแบบนี้แล้วกันนะทุกคน กล้วยแบบ กล้วยกลายพันธุ์ก็แล้วกันนะทุกคนนะนี่เห็นไหม โอ้ว้าวพระเจ้าดูนี่สิทุกคน นี่คือลำต้นที่มันแทงขึ้นมาใหม่นะทุกคนนะเห็นไหม หลังจากที่พวกมันแทงเอ้ยไม่ใช่หลังจากที่ต้นกล้วยแทงขึ้นมาปุ๊บ มันก็เลยออกปีในลักษณะนี้นะทุกคนเห็นไหมมันกลายพันธุ์แล้วนะทุกคน โอ้ว้าวพระเจ้า ทุกคนเคยเห็นกล้วยแบบนี้ไหมทุกคน มันออกปีเท่าสองนิ้วเองนะทุกคนนะเห็นไหม โอ้ว้าว เดี๋ยวผมให้ดูแบบ ใกล้ๆเลยนะนี่เห็นไหม มันเป็นต้นกล้วยธรรมดานะทุกคนแล้วมันก็แทงยอดขึ้นมาใหม่จากนั้น มันก็ออกปีในลักษณะนี้นะทุกคนนะนี่เห็นไหม โอ้ว้าว อะไรเนี่ย เจ้ากรวนกลายพันธุ์อ๋อ อันนี้ผมไม่รู้เรื่องเลยนะ ไม่รู้ว่าเป็นยังไง <coughs> นี่นี่นี่ผมให้ดูอันนี้ โอ้ว้าวพระเจ้าดูนี่ มันจะเป็นหมากแล้วนะทุกคนเห็นไหม มันจะเป็นหมากเป็นผลแล้วเนี่ย สวัสดีทักทายนะทุกคนนะสวัสดีที่เข้ามารับชมนะครับผม นี่ ทุกคนว่ามันมันจะติดหมากติดผลไหม นี่เห็นไหม นี่ เล็กๆเองเนี่ย ลองลองทายมาสิว่ามันจะติดหมากติดผลไหมทุกคน ทีแรกเปลือกมันไม่ได้เป็นแบบนี้นะ ผมงัดมันออกมันมันก็เลย พังหมดแล้วเนี่ยเห็นไหม เดี๋ยวงัดลองลองงัดตรงนี้ออกก่อนนะทุกคนนะ โอ้ว้าวเดี๋ยวเราปล่อยให้มันออกมาธรรมชาติดีกว่า เดี๋ยวมันจะ มันจะไม่เป็นหมากเป็นผลนะทุกคน เอ๊ะ ผมคิดว่ามัน มันน่าจะเป็นหมากเป็นผลอยู่นะทุกคนนะ นี่เห็นไหม แต่ มันจะลูกเล็กนะทุกคนนะ เพราะว่าปีของมันเท่านี้เอง เท่าสองนิ้วเอง นี่นี่นี่เห็นไหม ตรงนี้ โอ้ว้าว เดี๋ยวผมต้องจบไลฟ์ก่อนนะทุกคน ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะทุกคนนะ